เราจะคล่องตัวมากขึ้น เราจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้น เราจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น กล้ามเนื้อจะน้อยกว่าไขมันหน่อยนึง ดัชนีมวลกาย ยี่สิบห้า ขึ้นไป เป็นคนใจดี คนส่วนใหญ่นะครับที่เป็นคนธาตุน้ำ ผิวจะเป็นผิวสองสี หรือลงไปถึงประมาณผิวสีอ่อน Body Mass Index หรือดัชนีมวลกายเนี่ยเกิน ยี่สิบห้า เกิน ยี่สิบห้า ที่ว่านั้นก็หมายความว่าเป็นโรคอ้วนขั้นปานกลางแล้วนะครับ ใครที่เกิน สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นโรคอ้วนขั้นรุนแรงอย่างนี้ยิ่งต้องระวังใหญ่เลย คนที่เป็นคนธาตุน้ำส่วนใหญ่ จะชอบแบบว่าห้ามใจไม่อยู่เวลาเห็นของอร่อย กินก็ไม่เป็นเวลาด้วย นอนก็นอนไม่เป็นเวลา บางคนทำงานดึก บางคนดูซีรีส์ดึก ดูหนังดูละคร บางคนมือถงมือถือดึกอะไรอย่างนี้ ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนเลยก็จะเหมือนทำร้ายตัวเองอ่ะ แล้วก็ทำให้เราอ่ะน้ำหนักขึ้นมาจนได้ คนธาตุน้ำจะเป็นคนที่ friendly มีมิตรไมตรีนะครับ ไม่ค่อยมีศัตรู เป็นที่ยอมรับของเพื่อนฝูง เป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นคนใจดี แต่เมื่ออยู่คนเดียว คนธาตุน้ำเนี่ยจะแอบคิดมาก เพราะว่าในความเป็นจริง ไม่ค่อยจะมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำเมื่อเครียดก็กิน เมื่อกินก็น้ำหนักขึ้น นี่แหละครับ ถึงต้องมาเข้า SAIJAI SLIM สำหรับคนธาตุน้ำ เพราะจะได้มารู้ทันความคิดของตัวเอง รู้ทันสมองของตัวเอง รู้ทันร่างกายของตัวเอง และจะได้ใส่ใจดูแลและเทรนร่างกายตัวเองได้อย่างถูกวิธีครับ เนื่องจากเราเข้าใจธรรมชาติของคนธาตุน้ำ ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย จิตใจ ความคิดและพฤติกรรม เราจึงออกแบบคอร์สให้เหมาะกับชาวธาตุน้ำโดยเฉพาะ เรารู้ว่าคนธาตุน้ำไม่ค่อยชอบออกแดด เราก็ส่งเสริมให้คนธาตุน้ำมาออกกำลังกายกลางแดดกลางแจ้ง คนธาตุน้ำมักจะเครียด แอบกลัวหรือบางครั้งแอบมองโลกในแง่ลบ เราก็มี session ที่จะทำ coaching กัน ทำให้ฝึกการคิดที่จะมองโลกในแง่ดีมากขึ้น เรารู้ว่าคนธาตุน้ำมีไขมันเยอะ เพราะว่าการเผาผลาญนั้นต่ำ เราก็ออกแบบเมนูอาหารให้มีอาหารหรือส่วนผสมที่ช่วย burn มากกว่าอาหารทั่วไป คนธาตุน้ำมักจะเครียด แอบกลัวหรือบางครั้งแอบมองโลกในแง่ลบ เราก็มี session ที่จะทำ coaching กันทำให้ฝึกการคิดที่จะมองโลกในแง่ดีมากขึ้น คนธาตุน้ำต้องการผ่อนคลาย และมักจะนอนไม่เป็นเวลา เราก็ออกแบบคอร์สของเราให้มีระบบการเตือนชัดเจน มี pattern ชัดเจนในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน คนธาตุน้ำสามารถที่จะมีโรคประจำตัวเจ็บป่วยอะไรต่างๆ ยังไงได้ เราจัดการดูแลทั้งหมดด้วยการทำวิดีโอคอลสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อพูดคุยถึงเงื่อนไขหรือข้อจำกัดทางสุขภาพของแต่ละคน แล้วเราก็มาหาทางออกร่วมกัน โดยบูรณาการหลักการแพทย์ต่างๆ มากมาย จากคอร์ส Weight Management ของ Emory University ประเทศสหรัฐอเมริกา เราจะไม่พูดกันว่าลดกี่กิโลหรือลดกี่ปอนด์ แต่เราจะพูดกันว่าเราควรจะลดกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะน้ำหนักตั้งต้นของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน คำถามก็คือแล้วลดเท่าไหร่ล่ะถึงจะเริ่มเห็นความแตกต่าง คำตอบก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คนที่ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ปุ๊บ จะเห็นความแตกต่างของร่างกายจิตใจและความรู้สึกของตัวเองได้อย่างมากมาย เราจะคล่องตัวมากขึ้น เราจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้น เราจะมีความสุขกับการดูแลตัวเองมากขึ้น ในเชิงของความรู้สึก เราจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น คนที่เข้าคอร์ส SAIJAISLIM สำหรับคนธาตุน้ำจะได้รับข้าวกล้องหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ตราใส่ใจ ซึ่งเป็นข้าวกล้องอินทรีย์หอมนุ่มที่สุด และยังมีน้ำผึ้งสดใส่ใจ ซึ่งเป็นน้ำผึ้งป่านะครับ น้ำผึ้งแท้ๆที่ไม่ได้ทำให้น้ำหนักเราขึ้น เอาไว้ช่วยในเรื่องของการนอนหลับ ผงธัญพืชตราใส่ใจ เอาไว้ใช้ร่วมกับสิ่งอื่นๆ ที่คุณจะต้องลองทำเองแทนมื้อเย็น ผงแลคโตเซ่ ซึ่งเป็นผงที่เอาไว้ช่วยในเรื่องของการเอาของไม่ดีออกจากลำไส้ของเรา ปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารของเรา รวมไปถึงปรับรอบการขับถ่ายให้ถูกต้อง เรายังมีกระบอกน้ำใส่ใจ เอาไปให้ใส่น้ำเปล่าดื่มกันเท่ๆด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญเรามีแอปพลิเคชันที่จะเป็นทั้งเลขา เป็นทั้งสื่อในการเรียนรู้ตลอด หก สัปดาห์อยู่กับเรา ใน หก สัปดาห์ที่ว่านี้ เราจะส่งคลิปความรู้ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ คลิป ส่งเมนูสำหรับการทำอาหารให้ตัวเราเองทานทั้งหมด ห้า เมนู เมนูเหล่านี้อย่างที่บอกเลย ดีไซน์มาสำหรับการ burn ให้มากขึ้นโดยเฉพาะ และที่สำคัญที่สุด เราจะมีวิดีโอคอลกันทุกๆสัปดาห์ ในวิดีโอคอลที่ว่านี้เราจะคุยกันครับว่าอ่ะช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง มีเนื้อหาอะไรที่ผมจะถ่ายทอดความรู้หรือว่าข้อมูลให้กับทุกท่านเพื่อเอาไปใช้ดูแลตัวเองต่อไปในอนาคตได้บ้าง ฉะนั้น หก สัปดาห์ที่เราอยู่ด้วยกัน จะเป็น หก สัปดาห์ที่ผู้เข้าคอร์สจะเจอทั้งผู้ช่วย เจอทั้งเลขา เจอทั้งผู้ให้ข้อมูล เจอทั้งสื่อการเรียนการสอน สามารถที่จะฝึกสร้างความเข้าใจใหม่ ความคิดใหม่ และพฤติกรรมใหม่ เพื่อจะได้ดูแลตัวเองในระยะยาวได้ครับ สำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นคนธาตุน้ำหรือเปล่า หรือใครบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันจะทำได้หรือเปล่า หรือทำกับข้าวได้หรือเปล่า ติดต่อเข้ามาเลยครับ ทุกๆปัญหามีทางออก ทุกๆคำถามก็มีคำตอบให้ทุกท่านเช่นกัน ฉะนั้นใครที่คิดว่าต้องการที่จะออกจากภาวะอ้วน ใครที่ไม่ต้องการที่จะเดินทางสายหายนะของสุขภาพต่อ คุยกันครับ SAIJAISLIM เราพร้อมที่จะให้ทุกท่านได้น้ำหนักใหม่ หุ่นใหม่ และสุขภาพใหม่อย่างแน่นอน สวัสดีครับ
SAIJAI Slim Slim Slim.